ระเบิดตูมตามที่จังหวัดตราดและห้างบิ๊กซีใกล้จุดตั้งเวทีกปปส.แยกราชประสงค์บวกกับเสียงปืนที่ดังลั่นยามค่ำคืนตามจุดชุมนุมม็อบสุเทพสะท้อนความดุเดือดการเมืองไทยท่ามกลางคำถามของสังคมว่าวิกฤตครั้งนี้จะจบอย่างไร ซึ่งคำถามดังกล่าวสอดรับกับคำตอบที่แนวร่วมม็อบกปปส.เตรียมมานั่นคือ นายกคนกลาง หากย้อนมองการชุมนุมของกปปส.จะพบว่าม็อบคนดีพูดถึงนายกคนกลางอย่างโจ๋งครึ่มโดยมีพัฒนาการการประท้วงตั้งแต่เรื่องการแก้พรบนิรโทษกรรมการเรียกร้องให้นายกลาออก การชูประเด็นสภาประชาชนและลงท้ายด้วยนายกพระราชทาน ก่อนที่ม็อบประชาธิปัตย์จะพลิกลิ้นมาเป็นเรื่องของนายกคนกลาง ทั้งนี้หากได้ติดตามประวัติศาสตร์การเมืองไทยจะยิ่งชัดแจ้งว่าข้อเสนอเรื่องนายกคนกลางได้รับการเลือกใช้เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตการเมืองมาหลายครั้งหลายหน 14 ตุลา 16 หลังจอมพลถนอมกราบบังคมทูลลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีทั้งคณะบ้านเมืองเข้าสู่สภาวะสูญญากาศมีการล้มรัฐธรรมนูญปี 15 และใช้รัฐธรรมนูญปี 17 เพื่อแต่งตั้งนายกคนกลาง ได้ชื่อของนายสัญญาธรรมศักดิ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาเป็นนายกรัฐมนตรีท่ามกลางความยินดีของประชาชนเพราะเชื่อสนิทใจว่าเป็นการปลดแอกประเทศจากยุคขุนศึก ถ้าว่าสุดท้ายก็ไม่อาจทานกระแสโลก รัฐบาลสัญญาต้องจัดการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย จากนั้นความถดถอยของฝ่ายประชาธิปไตยก็ปรากฏเด่นชัดขึ้นนำมาซึ่งเหตุการณ์ขวาพิฆาตซ้าย 6 ตุลา 19 หรือที่เรียกกันว่าวันมหาวิปโยค จนพลเรือเอกสงัดชลออยู่ได้ทำการรัฐประหาร ชื่อของนายกคนกลางก็ดังขึ้นอีกครั้งเพื่อกลุ่มบังเหียนชาติคราวนี้ฝ่ายกองทัพเลือกนายธานินทร์ไกรวิเชียรมาทำหน้าที่นายกด้วยสรรพคุณว่าเป็นนักต่อสู้คอมมิวนิสต์ตัวยงทันกับสถานการณ์ แต่แล้วนายกคนกลางที่ชื่อธานินทร์ไกรวิเชียรก็ไม่สามารถปกครองประเทศได้เพราะถูกแทรกแซงจากฝ่ายทหารขณะที่สถานการณ์พรรคคอมมิวนิสต์ในไทยนับวันยิ่งเติบใหญ่ และนายธานินทร์ก็ถูกทหารล้มอำนาจเป็นอันสิ้นสุดวาระของอีกหนึ่งนายกคนกลางอย่างไม่ราบรื่นนัก หลังจากนั้นกองทัพโดยพลเรือเอกสงัดเลือกใช้บริการของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์โดยอ้างว่าบุคคลท่านนี้มีความเป็นกลางทางการเมืองและเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแต่แล้วเมื่อเจอภาวะเศรษฐกิจตกต่ำท่านก็ขอลาออกกลางสภาเปิดทางให้สภาผู้แทนราษฎรได้เลือกนายกคนกลางอีกครั้ง พลเอกเปรมติณสูลานนท์ขึ้นมาเป็นนายกคนกลางเมื่อปี 2523 ส่วนสำคัญเพราะพลเอกเปรมได้รับการยอมรับในหมู่ทหารโดยขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งได้ชื่อว่ามีความจงรักภักดีต่อสถาบัน แต่แล้วพลเอกเปรมก็ถูกขับไล่โดยนักวิชาการที่มองว่าพลเอกเปรมยึดติดกับอำนาจมากเกินไป นำมาซึ่งการยุติบทบาทตัวเองจากการเป็นนายก บนบรรยากาศประชาธิปไตยและการเลือกตั้งเสียงเพรียกหานายกคนกลางเงียบหายไป3 ปี เมื่อพลเอกชาติชายชุนหวันบริหารงานผิดพลาดมีข่าวเรื่องทุจริต การล้มอำนาจจึงเกิดขึ้นอีกครั้งโดยรู้กันภายในว่าเป็นเรื่องของการชิงอำนาจภายในกองทัพมากกว่า วัฏจักรการเมืองไทยวนมาหานายกคนกลาง พลเอกสุจินดาคลาประยูรในฐานะหัวหน้าคณะรัฐประหารได้แต่งตั้งนายอานันท์ปันยารชุนขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยข้ออ้างเรื่องความโปร่งใส ก่อนที่สังคมจะทราบภายหลังว่าหนึ่งในสาเหตุที่ชื่อของนายอานันท์ปรากฏขึ้นมาในกลุ่มทหารก็เพราะความสนิทสนมระหว่างพลเอกสุจินดาหัวหน้าคณะรัฐประหารในฐานะทูตทหารที่สหรัฐ ซึ่งเคยมีสัมพันธ์อันดีกับนายอานันท์ทูตไทยณกรุงวอชิงตันนั่นเอง จากนั้นมีการบังคับใช้รัฐธรรมนูญ 2540 กระทั่งมีการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ได้พันตำรวจโททักษิณมาเป็นนายกซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้นำที่พลิกแผ่นดินไทยสู่ความศิวิไลซ์อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนแต่แล้วก็ถูกรัฐประหารด้วยข้อหาแบบไทยๆคือคอร์รัปชันและหมิ่นสถาบัน คณะรัฐประหารเลือกนายกคนกลางอีกครั้งหวยไปลงที่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรี แต่ท้ายที่สุดพลเอกสุรยุทธ์ก็มิอาจพาลัดนาวาให้ลอยบนทะเลการเมืองได้ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งขณะที่พลเอกสุรยุทธ์มีชนักติดหลังเรื่องเขาใหญ่เที่ยงตราบจนปัจจุบัน เป็นทางลงของนายกคนกลางคนสุดท้าย จะเห็นได้ว่าเรื่องราวของนายกคนกลางนั้นปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ไทยบ่อยครั้ง ซึ่งทุกคนล้วนเริ่มต้นด้วยความหวังแต่จบด้วยความสิ้นหวัง ประชาชนสิ้นหวังนายกคนกลางเองก็สิ้นหวังเพราะนายกคนกลางจำนวนมากเมื่อลงจากตำแหน่งมักจะถูกขุดคุ้ยประวัติจนไม่เหลือชิ้นดี ที่สำคัญนายกคนกลางล้วนมาจากกระบวนการที่ประชาชนไม่มีส่วนร่วม บ้างมาจากสนช.แต่งตั้งบ้างมาจากทหารแต่งตั้ง ปัจจุบันแรงทวินหานายกคนกลางเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยไม่มีใครสนใจหน้าประวัติศาสตร์ ชื่อของนายอานันท์ชื่อของพลเอกประยุทธ์ ชื่อของนายประสานไตรรัตน์วรกุลชื่อของนายวิษณุเครืองามถูกพูดถึงในม็อบสุเทพเสมือนเป็นผู้วิเศษพาประเทศสู่ยุคสว่างโดยไม่เคยศึกษาว่าประเทศไทยเคยใช้นายกคนกลางมาแล้วหลายคนและสุดท้ายประเทศไทยได้รับอะไรบ้างจากเหล่านายกคนกลาง